เจ้าค่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะ ก็เราศึกษา พูดคุย สนทนาธรรมกัน ทุกวัน วันละสิบนาทีสิบห้านาที ก็คือ การศึกษาธรรมะมาสเตอร์ก็จะพูดบ่อยๆว่า เราศึกษาที่กายที่ใจ กายใจรูปนามนี้ การศึกษา ทั้งหมดทั้งสิ้นศึกษาที่กายกับใจเรานี้นะ มันได้ผลหรือไม่ได้ผลแค่ไหน มันก็คือเราดูที่ใจที่กายเรานี้ ถ้าเรา ศึกษาธรรมะทุกวันทุกวันทุกวัน ปฏิบัติบ่อยๆ อัตตาตัวตนความยึดมั่นถือมั่น ในรูปทั้งหลาย นะมันจะต้องลดลง แล้วก็ จิต จิตใจของเรานี่นะ มันก็จะทน เห็น กิเลสได้ชัดเจนมากขึ้น สู้กับ อวิชชาตัณหาทั้งหลายได้ ได้มากขึ้น รู้เท่าทัน แต่รู้เท่าทันกิเลสมากเท่าไหร่นั่นแหละ ก็ถือว่า เราพัฒนาจิตของเราไป ได้ งั้นในแต่ละวันแต่ละวันเราก็จะพัฒนาจิตของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ทีนี้การภาวนาเนี่ย คือ คนมักจะเข้าใจผิดกันเยอะว่า ว่า อาทิตย์หนึ่งไปปฏิบัติธรรมสักหนหนึ่งอย่างนี้ อ้าว ก็ตกลงว่าอาทิตย์หนึ่ง เสียสละอาทิตย์สักครึ่งวัน ไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรมเนี่ยพอเสร็จแล้วก็ม้วนเสื่อกลับบ้าน เนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ อาทิตย์หนึ่งไปนั่งสมาธิทีหนึ่งไปเดินจงกรมครั้งหนึ่งไปฟังมันไม่ใช่ ธรรมะเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติ ตลอดตลอดตลอด ธรรมะมันอยู่ในทุกขณะจิตของเราเนี่ย ฉะนั้น ของเราจึงมี ให้มีสติ MSR ว่าง ในการทำงานทำงานด้วยความว่าง เพราะเบื้องหลังของทุกๆอย่างเบื้องหลังของความคิดเบื้องหลังของรูปทั้งหลายเบื้องหลังของ เสียง กลิ่นรสทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นนะ เบื้องหลังของมันคือความว่าง ฉะนั้น การปฏิบัติธรรมนะต้อง ปฏิบัติกันตลอดเวลา ก็ปฏิบัติได้ทั้งวันเลยแม้แต่ขณะนี้เราก็ปฏิบัติได้ ได้ยินเสียงมาสเตอร์พูด ก็ได้ยินเสียงเกิดดับเกิดดับเกิดดับใช่ไหม เสียงแต่ละเสียงมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดดับไป เป็นคำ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  เห็นได้ยินเสียงแล้วก็เห็นความดับได้ยินเสียงแล้วก็เห็นความดับ แล้วก็เราก็เอาเสียงนั้นไปปรุงแต่งเกิด ไป ปรุงแต่งเปรียบเทียบในสัญญาเก่าๆความจำเก่าๆนะเอามาปรุงแต่งขึ้นมาเกิดความรู้สึกขึ้นมา เราก็จะรู้ว่าการทำงานเนี่ยของรูปนามขันธ์ห้าเป็นแบบนี้ รูปนามขันธ์ห้า ก็มี รูป ประกอบไปด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ นาม ก็มีความรู้สึกความจำความคิดปรุงแต่งทั้งหลายและก็สภาพรู้ทั้งหมด เขาเรียกว่าธาตุรู้ธรรมธาตุที่มันเป็นที่เรารู้ได้ทุกเรื่องทุกราวเนี่ยนะ เพราะเรามีธาตุรู้อยู่ ที่เราเรียกว่าวิญญาณธาตุนะ อ่า งั้นวันนี้ ในการปฏิบัติของเรานี่มาสเตอร์ก็บอกแล้วเนาะว่า สติเป็นเครื่องมือที่ดี ฝึกอะไรก็ไม่เท่าฝึกสตินี่แหละในการปฏิบัติ ฝึกฝนปฏิบัติอยู่กับสติ การศึกษาธรรมะนี่ศึกษา สิ่งที่เล็กที่สุด ระดับอนุภาพว่ามันต้องเปลี่ยนแปลง มันต้อง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดดับบังคับไม่ได้เนี่ย นะมันอิงอาศัยกันเกิดอิงอาศัยกันดับตลอดเวลานะมีเหตุมีผล เพราะมีสิ่งนี้เพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับไป อ่า สิ่งนี้เกิดมันก็มีเหตุให้เกิดเป็นสมุทัย มีทุกข์ก็มีเหตุให้เกิดทุกข์ ก็คือสมุทัยก็เหตุแห่งทุกข์ สมุทัย ที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ คืออะไรสมุทัยเหตุของทุกข์คืออะไร เหตุของทุกข์คือ ความไม่รู้ อวิชชา เป็นปัจจัยให้เกิดสังขารวิญญาณนามรูปไปเรื่อยๆแต่ว่า ทุกข์อะไรคือทุกข์ตัวที่ทุกข์ก็คือรูปนามขันธ์ห้า เนี่ยอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจพวกนี้เนี่ย พูดถึงเราทุกข์นะไม่ใช่สภาพทุกข์ของทุกสรรพสิ่งที่มันมีมันมีอยู่แล้วเป็นสภาพทุกข์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ที่มันทนได้ยาก อ่าตอนนี้ก็ให้ทุกคนเข้าใจ ทุกข์มีเหตุ มีการดับทุกข์ ดับก็ดับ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 ตามตามกันไป อิงอาศัยดับอวิชชาทุกอย่างก็ดับไป ดับผัสสะทุกอย่างก็ดับไป สุดท้ายมันก็เป็นตัวตัวมรรคนะมรรคนี่ก็คือ สัมมาทิฏฐิ ศีลสมาธิปัญญา เราจะมีสัมมาทิฏฐิได้เราจะมีความ คิดเห็นที่ถูกต้องได้เราก็ต้องเข้าใจรูปนามขันธ์ห้า นะ ว่ามันเป็นยังไงแล้วมัน มันเกี่ยวพันกับกฎยังไงมันทำงานกับกฎยังไง สุดท้ายเราจะเห็นว่ารูปนามขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเรา มันไม่มีอยู่จริงๆมันเป็นมายา เป็นเป็นเปลี่ยนแปลงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา อนัตตาก็คือว่ามันไม่มีตัวตนที่จะยึดมั่นถือมั่นได้เพราะมันเกิดจากเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยมันก็ดับของมันไป เนี่ยธรรมะมันก็มีอยู่แค่นี้นะ ทีนี้การศึกษาของเราเนี่ยเราศึกษา โน้มความว่างความดับ เขาเรียกว่า อุปสมานุสตินี่คือการใช้นิพพานมาเป็นอารมณ์ นิพพานก็คือ ความว่างดับสงบเย็น ว่างว่างจากกิเลสตัณหาทั้งหลายดับไฟกิเลสทั้งหลายไม่มี นะ ไฟกิเลสตัณหาไม่มี สงบนะสงบจิตสงบใจสงบกิเลสไม่มี เย็น เป็นสุขสุขแบบเย็นใช่ไหม เย็นด้วยความที่ ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ดังนั้นวันนี้ก็เรามา สมาธิกันแป๊บหนึ่ง สมาธิกันสักแป๊บหนึ่ง สบายๆสักแป๊บหนึ่ง แต่ละวันต่อไปนี้เราก็จะ มีสติ MSR ว่างทำงาน ทำงานด้วยความว่างแล้วเก็บกุศลมาหลังจากงานที่มันจบไปทีละ ทีละเรื่องราวเรื่องราวเรื่องราวของงานผลงานนะงานในหนึ่งเรื่องราวนี้อาจจะมีขั้นตอนสิบขั้นตอนแล้วก็ MSR ทุกๆขั้นตอนไปเราก็จะว่างว่างจิตก็ต้องว่างไปด้วยทำงานด้วยว่างด้วยทำงานด้วยผลงานที่ออกมาจะเป็นผลงานที่เป็นกุศลเป็นผลงานที่ มีคุณภาพสูงมากๆนะมันมีคุณภาพนะ อ่ะดีงามนะวันนี้ คงไม่ต้องเรียกขึ้นมานะเพราะว่าหลายคน ได้สภาวะดีงามอยู่โดยเฉพาะคนเก่าๆคนใหม่ก็ นะ ก็ลองศึกษาดูนะ เรื่องของรูปนามเรื่องของกฎธรรมชาติทั้งหลายที่เรา ต้องทนอยู่ในสภาพ กับการที่ ต้องฝืนกฎอยู่ตลอดเวลา เราทุกคนนี่ฝืนกฎตลอดเวลา อ่ะ เดี๋ยว สามทุ่ม ห้อง ฌานห้องกสิณต่างๆก็เดี๋ยวเจอกันสามทุ่ม แล้วก็นี้คุณแต้ม เชิญเนาะพานั่งสมาธิเพื่อที่จะ ดึงพลังจากต่างมิติเข้ามาให้พวกเรา เข้ามาใช้ เพื่อสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อ่ะขอให้ทุกคนสำเร็จทางโลกทางธรรมกันทุกคนนะสวัสดี
เจ้าค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดบ้านยังอยู่ในสมาธิต่อเลยนะคะ น้อมด้วยจิตด้วยใจกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์ โน้มกุศลเก็บกุศลมุทิตาจิตกับตนเองและเพื่อนๆตอนนี้ก่อนเลยเจ้าค่ะ แล้วก็ไปต่อเลยค่ะ มือซ้ายหงาย มือขวาคว่ำอยู่บนหัวเข่านะคะ